สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GT Family อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากถามว่าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ไหนที่กระแสแรงมากในช่วงปลายปีนี้ และดูมีความเอาจริงเอาจังกับตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย เท่าที่แอดเห็นก็เห็นจะเป็นแบรนด์น้องใหม่นี้นะครับฉางอัน คลิปที่แล้วเราพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์สุดหรูจากแบรนด์ฉางอันนะครับ AVATR 11 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เชิญรับชมได้เลย ส่วนคลิปนี้ GT Family จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับรถยนต์สุดหรูรุ่นล่าสุดจากแบรนด์ฉางอันนะครับ AVATR 12 จะสวยแค่ไหนสวยกว่า AVATR 11 หรือเปล่าเชิญติดตามได้เลยนะครับ แต่ก่อนการรับชมเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับ ขอบคุณมากนะครับ AVATR 12 เป็นรถเก๋งซีดานทรงฟาสต์แบ็กขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% ถูกจัดอยู่ในกลุ่มรถ Luxury Car นะครับ เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศจีนเมื่อกรกฎาคมปี 2023 ที่ผ่านมานะครับ และมีแผนส่งมอบในเดือนหน้านี้นะครับ เดือนพฤศจิกายนที่ประเทศจีนก่อน ส่วนต่างประเทศในแถบยุโรปนะครับ จะเริ่มส่งมอบรถได้ในช่วงต้นปี 2024 นี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่ 2 ภายใต้ชื่อ AVATR นะครับ ต่อจาก AVATR 11 ที่เป็น SUV ทรง Fastback ก็จะเห็นได้จากการออกแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ จะค่อนข้างคล้ายคลึงกับ AVATR 11 นะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเป็นดีไซเนอร์คนเดียวกันนะครับ Styling Concept ก็จะค่อนข้างเหมือนกัน และแพลตฟอร์มก็ตัวเดียวกัน บอกอีกนิดนึงนะครับ ดีไซเนอร์คนนี้นะครับเป็นคนเดียวกับคนที่ออกแบบรถให้กับ BMW ด้วยนะครับผม ก็จะเห็นได้จากสไตล์การออกแบบก็จะมีความคล้ายคลึงกับฝั่งรถทางยุโรปนะครับ ขนาดมิติตัวถังนะครับ โอ้โห ยาว 5 เมตรนะครับ กว้าง 1.99 เมตร หรือว่าประมาณ 2 เมตรนั่นเองนะครับ สูง 1.45 ระยะฐานล้อยาว 3.02 เมตรนะครับ ก็ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ราวๆกับประมาณ Polestar 5 นะครับ มาถึงดีไซน์ภายนอกกันบ้างนะครับผม มาในสไตล์แบบเรียบหรู มีเส้นสายที่ชัดเจนเฉียบคมนะครับ ดูดีเอามากๆเลยนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ มีการออกแบบให้มีลักษณะเล็กเรียวคมนะครับ ส่วนไฟ Daytime Running Light ก็เช่นเดียวกันนะครับ เล็กเรียวคมสุดล้ำเลยนะครับ มีลักษณะเป็นตัว C ส่วนท้ายรถนะครับ มาในทรงแบบอวบๆโด่งๆนะครับ ตามแบบฉบับของบอดี้ทรง Fastback โทนการออกแบบก็จะมีลักษณะในแนวแบบว่าเรียบๆนะครับ ดูไม่เยอะ มีเส้นสายที่เฉียบคมชัดเจนนะครับ มีไฟท้ายเส้นเล็กๆเรียวๆนะครับ ดูธรรมดามากนะครับ แต่ว่าพอดูรวมๆแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวยหรูเลยทีเดียวนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ด้านท้ายรถมาพร้อมกับ rear spoiler เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ เหมือนกับตัว AVATR 11 นะครับ รถรุ่นนี้ดูผ่านๆเหมือนจะไม่มีกระจกหลังนะครับ แต่จริงๆแล้วมีนะครับ มันจะเป็นบานเล็กๆ ติดอยู่รวมกับตรง glass roof ข้างบนนะครับ บานใหญ่ๆนั่นเอง มาต่อที่ด้านข้างของตัวรถเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่หน้ารถเลยนะครับ ตรง fender จะมี radar sensor นะครับ ทั้งขวาและซ้าย รถรุ่นนี้ไม่มีกระจกมองข้างแบบปกติแล้วนะครับ จะเปลี่ยนเป็นกล้องแทนนะครับ โอ้โหหรูมากนะครับ ประตูเป็นแบบไร้ขอบ มือจับซ่อนเรียบไปกับตัวรถสุดหรู ที่ชาร์จไฟอยู่ตรง rear fender นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อขอบ 20 และ 21 นะครับ ดีไซน์ภายในแตกต่างจาก AVATR 11 โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ มาในโทนแบบสวยมาก สวยแบบตะโกนนะครับ ไม่รู้จะสวยไปไหน ดีไซน์คอนเซปต์มาในแนวแบบผสมผสาน มีความเป็นมินิมอล แล้วก็มีความสวยล้ำเหมือนเป็นรถแห่งอนาคตยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ พวงมาลัยมาในทรง polygon หลายเหลี่ยม หน้าจอกลางลอยตัวขนาด 15.6 นิ้ว ส่วนหน้าจอแสดงผลของคนขับนะครับ ถูกรวมเข้ากับซุปเปอร์หน้าจอนะครับ ขนาดใหญ่ 35.4 นิ้วนะครับผมแบบ panoramic 4K วางตัวเป็นแนวยาวอยู่ตรงแดชบอร์ดด้านหน้านะครับผม โหล้ำเหลือเกินนะครับสำหรับจุดนี้ หลักๆ แล้วหน้าจอนี้วัตถุประสงค์ก็จะเอาไว้แสดงผลการขับนะครับ แล้วก็ใช้แสดงผลจากกล้องที่เอาไปแทนตัวกระจกหลัง แล้วก็กระจกมองข้างที่หายไปนั่นเองนะครับ มาพร้อมกับคอนโซลกลางสุดหรูล้ำอย่างสวย แล้วก็มี Wireless Charger 2 ตำแหน่งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนจุดขายอื่นๆของรถรุ่นนี้มีระบบปฏิบัติการหัวเว่ย Harmony OS 4.0 และระบบ Advanced Driving System นะครับ ช่วยเหลือคนขับเวอร์ชัน2.0 มาพร้อมกับไฟ Ambient Light 64 สีนะครับ มีลำโพงทั้งหมดนะครับในคันนี้ 27 ตัว และที่ขาดไม่ได้นะครับ คือมี Panoramic Glass Roof ที่คนไทยหลายๆ คนหวั่นใจเหลือเกินเวลาขับตอนเที่ยงนะครับ จะร้อนหรือเปล่า สำหรับ AVATR 12 ถูกวางตำแหน่งให้เป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Zeekr 001 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปดูนะครับว่าคันไหนสวยกว่ากันนะครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์นะครับมาบอกหน่อย ขุมพลังมี 2 แบบนะครับ แบบแรก Single Motor มาพร้อมกับมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหลัง ขนาดมอเตอร์อยู่ที่ 230 กิโลวัตต์ เป็นแรงม้าก็อยู่ที่ 313 แรงม้า แรงบิด 370 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 อยู่ที่ 6.6 วินาทีโดยประมาณนะครับ ส่วนอีกรุ่น All Wheel Drive นะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์คู่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 25 กิโลวัตต์ แรงม้าอยู่ที่ 578 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 650 นิวตันเมตร และอัตราเร่ง 0-100 อยู่ที่ 4 วินาทีโดยประมาณนะครับ ส่วนความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับของรถรุ่นนี้อยู่ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่ใช้ของ CATL นะครับ เป็นแบตเตอรี่แบบ Ternary Lithium Ion NMC นะครับ วางบนตัวรถแบบ Cell to Pack มีให้เลือก 2 ขนาด 90 และ 116 กิโลวัตต์อาวนะครับ ส่วนระยะทางในการวิ่งเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงของราวๆ 650 ถึง 700 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน CLTC รถรุ่นนี้รองรับการชาร์จไว DC นะครับ สูงสุดถึง 300 กิโลวัตต์ พูดให้นึกภาพง่ายๆนะครับ ชาร์จจาก 20% ถึง 80% ของแบตเตอรี่เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีนะครับ ส่วนออปชันเด่นๆอื่นๆ ระบบช่วยเหลือคนขับนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มเหมือนกับตัว AVATR 11 นะครับ มากันที่ราคาในประเทศจีนนะครับ ยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามีการคาดการณ์ไว้คร่าวๆ ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ราวๆ 1.8 ล้านบาท ถึงสูงสุด 2.2 ล้านบาทนะครับ เป็นราคาที่ประเทศจีน ถึงช่วงสรุปและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นบ้างนะครับ สำหรับแอดนะครับ ตัว AVATR 12 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่มีดีไซน์สวยล้ำนะครับ เหมือนเป็นรถมาจากอนาคตยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับตัว AVATR 11 นะครับ ส่วนภายในเนี่ยจะดีไซน์ค่อนข้างจะแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ จะมีความสวยล้ำกว่าตัว AVATR 11 เรียกได้ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถไฟฟ้าแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนรถรุ่นนี้จะมาไทยไหมนะครับ อันนี้คงต้องลุ้นหนักๆเลยนะครับ ตอบไม่ได้จริงๆ ยังไงก็รอถามฉางอันเองนะครับ ตอนที่เปิดตัวเปิดแบรนด์เดือนหน้านี้นะครับ จากการที่ศึกษาดูรถรุ่นนี้เขาจะเน้นขายในกลุ่มประเทศยุโรปนะครับ ส่วนทางฝั่งเอเชียเรายังไงก็มารอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่รู้เลยคือแบรนด์ฉางอันเน้นทำรถสวยหรูดีไซน์สไตล์ออกไปทางยุโรปนะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจน่าติดตามมากสำหรับการเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง รถรุ่นนี้สวยไหมชอบหรือเปล่า อยากให้เอาเข้ามาขายในไทยหรือไม่นะครับ มีใครรอรถรุ่นนี้อยู่บ้าง ยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ทุกๆไลค์มีความหมายสำหรับผมและทีมงานจริงนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ